ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ผมต้อมคนคลั่งบินนะครับ อ่ะ นะครับ วันนี้นะครับ ผมห่างหายไปนานมากนะครับเพราะช่วงนี้ร้อนมากทำงานกลางวันไม่ได้เลย นะครับ อุณหภูมิโอ้โหสี่สิบสี่ครับ ร้อนจัดมากนะครับทำงานกลางวันไม่ได้เลย ผมช่วงนี้แล้วก็ โทรศัพท์ผมมันร้อนนะครับ คือถ่ายคลิปไม่ได้เลย เครื่องร้อนกระตุก นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะอันนี้อากาศดีลง อากาศเย็นเย็นลงนะตั้งแต่วันสี่สิบไม่ถึงสี่สิบหรอกอากาศดีขึ้นเยอะเลย นะครับอ่ะนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องสำคัญ นะครับ เป็นเรื่องที่ผมบอกเลยว่าสมาชิกหลายท่านอยากได้คำตอบ แต่ ยังไม่ได้คำตอบที่ ชัดเจนนะครับ เรื่องของเรื่องว่า ทำไม น้ำมันเครื่องยนต์ อาร์ ซี ของเราเนี่ยนะครับ ทำไมจะต้องมีไนโตรมีเทน นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสมาชิกได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ลองฟังดูว่าผมพูดจริงไหม แล้วนำไปปรับใช้นะครับ ผมย้ำไว้ก่อนว่านำไปปรับใช้ ผมไม่ได้มาบอกว่าน้ำมันที่ไนโตรมีเทน ไม่มีไนโตรมีเทน มันไม่ดี อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมบอกสมาชิกไปตรงนี้เลย แต่คือมันก็ต้องมีคำถามนะครับว่าทำไมสี่ต่อหนึ่งไม่มีไนโตรสมมตินะ สี่ต่อหนึ่ง ห้าต่อหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีไนโตรเนี่ยอ่าทำไมมันยังสตาร์ทติด อ่าแต่มันจะมีจุดด้อยอย่างไรจุดเสียแบบไหนเดี๋ยวจะมาบรรยายให้ฟังเป็นสัดส่วนนะครับนะอ่ะ เริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าคลิปผมจะยาวไปไหมโทรศัพท์ผมจะร้อนอีกหรือเปล่านะครับ เอาอย่างนี้ก่อนครับ เราพูดถึงพื้นฐานก่อนนะครับ น้ำมันของเราที่เราใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลัปพิคอนอ่านะครับ หรือ คูพาวเวอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีท้องตลาดเอาน้ำมันสำเร็จรูปก่อนนะครับ พื้นฐานหลักๆ มันจะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน สมาชิกหลายท่านรู้อยู่แล้ว ก็คือหนึ่งแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นะครับไม่มีถังแอลกอฮอล์หนึ่งแอลกอฮอล์แล้วกันพูดไปเลยแล้วกันหนึ่งแอลกอฮอล์ สอง ไนโตรมีเทน สาม สารหล่อลื่นหรือ synthetic นะครับ หลักๆนะแป๊บนึงนะครับนี่ synthetic นะครับ เนี่ย synthetic นะครับ อ่าจะพูดให้ฟังต่อเรื่อยๆนะครับ ประกอบด้วยสามส่วนหลักๆนะครับสามส่วนหลักๆก่อน นะครับ ทีนี้ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ จริงๆอ่ะเครื่องยนต์ อาร์ ซี ของเราเนี่ยเอาวางไว้ข้างล่างนะครับ มันไม่ควร นั่งดีกว่า จริงๆแล้วเครื่องยนต์ อาร์ ซี ของเราเนี่ย มันไม่ควรเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ ไนโตรมีเทนหรอก เพราะจริงๆแล้วมันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะ โอเคไหมครับ จริงๆแล้วมันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะ กว่า ไนโตรมีเทนด้วยซ้ำ โอเคไหมครับ จริงๆมันควรเรียกว่าเครื่องยนต์แอลกอฮอล์มากกว่า ผมมองอย่างนั้นนะอ่าแอลกอฮอล์มันก็เป็นเอทานอลแอลกอฮอล์นะครับอ่าคนละประเภทกันไปเลือกประเภทดูดีๆนะครับ แต่เราเรียกสั้นๆคือแอลกอฮอล์แล้วกัน นะครับ คราวนี้นะครับ พื้นฐานก่อน นะครับ เดี๋ยวไล่พื้นฐานก่อนนะครับ แล้วค่อยมามาเอามาพูดถึงการปรับใช้ว่าเราจะใช้กับเครื่องยนต์อย่างไรนะครับอ่า แอลกอฮอล์เนี่ย แอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ รวมถึงน้ำมันบางประเภท เช่นดีเซลเอย หรืออะไรในตระกูลเหล่านี้นะครับ ฟังดีๆนะครับ ฟังตัวนี้สำคัญนะ แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะใช้ สังเกตที่หัวเทียนครับ แอลกอฮอล์อ่าเอาเอางี้ดีกว่า แอลกอฮอล์เนี่ย มันจะใช้อุณหภูมิ ในการจุดระเบิด ฟังดีๆนะครับ ถ้าอุณหภูมิมันถึง จุดที่มันติดไฟได้ โอเคนะ นั่นคือมันสามารถจุดติดได้เลย แล้วมีอากาศเพียงพอ ฟังนะครับ ฟังดีๆนะนะครับ แต่ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ แต่ในเครื่องยนต์เบนซินเชื้อเพลิงเบนซินแก๊สโซลีน นะครับ มันใช้ประกายไฟในการจุดระเบิด ฟังดีๆนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ฟังดีๆนะครับ มันใช้ประกายไฟในการในในจุดในการจุดระเบิด ดูดีๆว่าหัวเทียนมันน่ะ มันจะเป็นแสงแปะแปะแปะ โอเคไหมครับ แล้วเบนซินเนี่ย จุดว่าไฟอ่ะมันต่ำมันต่ำมัน มันติดไฟง่ายมาก ก็คือ ลบสี่สิบองศามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็ยังติดไฟได้ครับอุณหภูมิลดติดลบสี่สิบเลยนะ แค่ไฟวิ่งผ่าน มีเปลวไฟวิ่งผ่านปุ๊บมันก็ติดไฟได้เลย โอเคไหมครับ แต่ น้ำมันไนโตเอ่อ เอ่อ แอลกอฮอล์ของเราเนี่ยนะครับ รวมถึงไนโตรมีเทนด้วยนะครับ เพราะอุณหภูมิมันใกล้กันนะครับ มันจะใช้การจุดระเบิดด้วยอุณหภูมิ ฟังดีๆนะครับ มันจะระเบิดด้วยอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิมันถึงจุดที่มันจุดแล้วมี อ่าแล้วมี อ่าแล้วมีแรงบีบอัดของลูกกระบอกสูบปุ๊บมันจะระเบิดตุ้มได้ทันที โอเคไหมครับอ่าเรื่องแรกนะครับ การจุดไฟก่อนนะครับ การจุดระเบิดจุดอย่างไรก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่สอง นะครับ เอ่อแอลกอฮอล์ที่เราใช้เนี่ย นะครับ มีต้องย้ำก่อนครับว่าแอลกอฮอล์ที่เราใช้เนี่ยนะครับ มันมีอุณหภูมิค่อนข้างเย็นมาก นะครับนี่สังเกตดูได้อันนี้คือแอลกอฮอล์นะครับเนี่ย มันเย็นมันเย็นมากน่าจะไม่ถึงสามสิบองศา มันต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำแต่แต่ไม่มีแต่จำไม่ได้นะครับเท่าไหร่แต่แต่เย็นนะครับ แอลกอฮอล์มันค่อนข้างเย็น นะครับแอลกอฮอล์มันจะระเหยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศา ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่า มันจุด ถ้าอุณหภูมิมันถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศามันถึงจะจุดระเบิด อ่าซึ่งอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันต้องจุดระเบิดด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศานี่แหละ นะครับโอเคนะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วไปดูพร้อมๆกันอ่าทีนี้ เจ้ามาพูดถึงเชื้อเพลิงที่ต่อมาที่มีในของเราเนี่ยคือ ไนโตรมีเทนทีนี้ นะครับไนโตรมีเทนเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงที่มีออกซิเจน ในตัว ไม่ต้องไปรู้เชิงลึกหรอกครับรู้ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ นะฮะเป็นออกซิเจนเป็นเชื้อเพลิงที่มีออกซิเจนในตัว มันจุดระเบิดเองได้เฮ้ยไม่ใช่ ผู้ผิดมันไม่ได้จุดระเบิดเองได้ครับฟังนะครับมันไม่ได้จุดระเบิดเองได้ แต่ หลังจากที่มันจุดระเบิดไปแล้วจุดเปลวไฟขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถรักษาเปลวไฟนั้นได้อีก ระยะหนึ่ง จนกว่าสารเชื้อเพลิงมันจะหมด ฟังนะครับ อ่าแล้วมันใช้อากาศเพียงหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนนะครับก็คือมีอากาศ หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนอุณหภูมิได้ปุ้ง แรงอัดได้ปุ๊บมันระเบิดตุ้มเลย มันติดไฟทันทีเลย อ่าโอเคไหมครับมันจะติดไฟเลยอ่านี่คือข้อดีของไนโตรมีเทนซึ่งใช้อากาศน้อยมาก มันมีแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนนะครับแล้วหลังจากที่มันใช้ หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนปุ๊บติดเป็นไฟแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นมันจะใช้ออกซิเจนน้อยมากๆจุดเป็นเปลวอยู่แบบนั้นน่ะเลี้ยงอยู่อย่างนั้นน่ะจนกว่าเชื้อเพลิงมันจะระเหยไปเป็นไอจนหมด นะครับมันจะเผาไหม้ไปจนไปจนหมดตามกันแล้วก็ระเหยไปจนหมดเท่านั้นเอง นะครับนี่คือข้อดีของไนโตรมีเทน นะครับซึ่ง คิดว่าไม่น่าจะมีเชื้อเพลิงอะไรในโลกนะครับที่ ที่ใช้ออกซิเจนน้อยแบบเขาแบบไนโตรมีเทนนะครับ อ่าพูดไปเรื่อยนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง ที่ผสมอยู่ใน น้ำมันที่เราใช้ก็คือสารหล่อลื่นหรือ synthetic นี่นะครับ synthetic หรือบางท่านไม่อาจจะใช้ละหุ่งก็ได้นะครับอ่าก็ว่ากันไปนะครับสามส่วน นะก็อยู่ที่หลักส่วนที่อยู่ที่การผสม จากได้ไนโตรเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่ากันไป นะครับอ่าแล้วกันไป synthetic จะใช้หนาบางก็แล้วแต่ นะครับเอาเป็นว่าไม่อยากไปลงเชิงลึกตรงนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนะครับเอาเป็นว่าใกล้ๆเอาง่ายๆว่ามันทำไมมันต้องมีไนโตรมีเทนซะก่อนให้สมาชิกเข้าใจก่อน นะครับอ่ะทีนี้เราจะพูดอย่างนี้ครับนี่จะเริ่มเข้าจุดสำคัญแล้ว นะครับทีนี้เนี่ยสมาชิกเข้าใจสิ่งที่ผมพูดแล้วเข้าใจพื้นฐานแล้ว นะครับทีนี้นะครับ คำถามคือ ทำไมมันต้องเอาไนโตรมีเทนผสมในแอลกอฮอล์ เพื่ออะไรสมาชิกรู้ไหม เพื่อ มันจะได้รักษาอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ของเรานี่แหละ โอเคไหมครับ ผมว่าชัดเจนนะ เพราะอะไร เพราะไนโตรมีเทน มันจุดไฟแล้ว ถูกไหมครับ พอมันติด มันผสมกับแอลกอฮอล์ไป มันมันติดไฟปุ๊บ มันรักษาอุณหภูมิให้มันใกล้เคียง เจ็ดสิบแปดสิบ องศาที่มันจุดระเบิดนั่นแหละ เพราะเครื่องยนต์เรามันน่าจะ heat ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ heat ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็น่าจะ heat ละ นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันน่าจะจุดอยู่ที่ประมาณ ผมว่าน่าจะมัน เจ็ดสิบแปดสิบ องศาเซลเซียสก็สามารถที่จะจุดได้แล้ว นะครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ต่ำนะ อุณหภูมิณจุดเผาไหม้ต่ำมาก ต่ำ ถือว่าต่ำมาก นะครับ ค่อนข้างต่ำ ต่ำมากๆเลย นะครับ แค่ประมาณร้อย ไม่ถึงร้อย นะครับ เพราะมันฮีทที่ร้อยยี่อ่ะ โคตรต่ำมากนะ ผมบอกว่าต่ำมากนะครับ ซึ่ง ทุกอย่างครับ มันจะมีเหตุมีผลนะครับ มีจุดดีและจุดด้อยอยู่ในเชื้อเพลิงทุกชนิดนะครับ อ่า นั่นคือสิ่งที่ผมอยากบอกด้วยนะครับ มันมีมันมีมันนั่นอยู่นะครับ อ่า นั่นแหละก็คือประเด็นก่อนนะครับ กลับมาเรื่องนี้ก่อน มันรักษาอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ ทำไมต้องรักษาอุณหภูมิ คุณรู้ทุกคนรู้อยู่ว่าในแอลกอฮอล์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ อุณหภูมิมันเย็นครับ ถูกไหมฮะ อุณหภูมิมันต่ำ อ่า พอมันจุดตุ้ม ตายบนตุ้ม จังหวะที่มันชักลงมาแล้วกำลังจะขึ้นไปใหม่เนี่ย ช่วงนี้แหละครับ จะเป็นช่วงที่มันต้องรักษาอุณหภูมิ ถ้ามันไม่รักษาอุณหภูมิให้ใกล้เคียงตำแหน่งจุดระเบิด หรือ เจ็ดสิบแปดสิบ องศาที่ผมกล่าวอ้างไว้ตั้งแต่แรก อุณหภูมิมันจะ drop ลงเร็ว เพราะแอลกอฮอล์มันเย็น โอเคไหมครับ พออุณหภูมิมันต่ำกว่า สมมติว่าไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่ อ่า ไม่มีไนโตรมีเทน โทษทีไม่มีไนโตรมีเทน ปุ๊บ อุณหภูมิมันต่ำกว่า มันก็เหวี่ยงตัวขึ้นไปปุ๊บ อุณหภูมิต่ำปุ๊บ มันก็ไม่จุดระเบิดแล้ว ชัดเจนนะครับว่าทำไมต้องมีไนโตรมีเทน เพราะไนโตรมีเทนผสมปุ๊บ มันช่วยเป็นประกายไฟเลี้ยงอยู่ โอเคไหมครับ เผาหัวมันอยู่เอาง่ายๆให้อุณหภูมิในห้องเผาไหม้ มันอยู่ใกล้เคียง เจ็ดสิบแปดสิบ องศาที่ผมกล่าวอ้างไว้ ตลอดเวลา ในทุกๆรอบที่กลับมาจุดตายบน โอเคนะครับ นะครับ นั่นนะคือเหตุผล ว่าทำไมมันต้องมีไนโตรมีเทน นะครับ ถามว่ามีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่ชอบกัน นะครับ ไม่เกี่ยว นะครับ คราวนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งว่า คราวนี้ถ้าเราไม่มีไนโตรมีเทนก็เห็นมันสตาร์ทติดอยู่ ผมบอกว่าสตาร์ทติดครับ ติดแน่ แต่นะครับ ผมย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้บอกว่าน้ำมันที่ไม่มีไนโตรเนี่ยมันไม่ดีนะ แต่ผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่การนำไปใช้ครับ สมาชิกฟังผมดีๆนะครับ แยกแยะให้ออก นะครับอย่าคิดว่าผมไปดูถูกใครเคยคนนู้นคนนี้ไม่ได้เคยดูถูกใคร นะครับเอาความจริงมาพูดกัน นะครับไม่ใช่เอาความคิดหรือเอา เอ่อเขาเรียกว่าไม่เอาความคิดแล้วก็เอาความรู้สึกมาคุยกันผมไม่ได้ใช้ความรู้สึกคุยกัน หลักการพวกนี้ต้องใช้ตัวเลขและทฤษฎีมาคุยกัน นะครับไม่ได้บอกว่าสี่ต่อหนึ่งไม่มีไนโตรไม่ดี ไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่มันมีจุดเสียอย่างไร อันนี้เราค่อยๆมาว่ากัน นะครับโอเคไหมครับทีนี้กลับมาต่อครับสี่ต่อหนึ่ง ปัญหาของสี่ต่อหนึ่งคือยังไงสมาชิกก็ทราบอยู่แล้ว ถูกไหมครับว่ามันไม่มีไนโตรมีเทนพอมันรักษาอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ได้ไม่ดี มันก็จะดับง่าย มันก็จะดับง่ายขึ้นแต่ไม่ใช่หมายความว่า มันจะดับทุกไฟหรือไม่ดับเลย หรือดับบ่อย ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะสมาชิกฟังดีๆนะครับอย่าเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายผิดมันอาจจะดับได้ง่ายกว่าเดิมเพราะอุณหภูมิ มันเย็นลงเร็ว มันรักษาอุณหภูมิไม่ได้เพราะมันไม่มีไนโตร โอเคไหมฮะอ่ะเดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ เล่นแบบไหนอ่าถ้าน้ำมันที่ไม่มีไนโตรเล่นแบบไหนสมาชิกนี่แหละที่ผมบอกว่าสมาชิกต้องทำไปปรับตัวไง นะครับถ้าน้ำมันที่ไม่มีไนโตรคือหนึ่งข้อสังเกตไม่มีไนโตรมันจะทำยังไงคือหนึ่ง เดินเบา ดับง่าย ไปสังเกตครับว่าจริงไหม สกอร์ นะครับสองไล่ไปเรื่อยๆนะครับสอง เอ่อเดินเบาดับง่ายสองเวลากระชากคันเร่ง ฟังนะครับเวลากระชากคันเร่ง มันจะสะดุด ตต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 ตอย่างเงี้ยมันจะไม่แป๊ดขึ้นไปอย่างงี้มันจะตตตตตตอย่างเงี้ย ไปสังเกตดูครับ แล้วกระชากคันเร่งก็คือกระชากมันผมกระชากนะ ไม่ใช่แป๊ดอย่างงี้ไม่เอาแบบพวดเลยนะต้องพวดเลยอ่ะมันจะเห็นภาพชัดเจนว่าเออทำไมของผมมันขึ้นเร็วทำไมน้ำมันที่มันมีไนโตรมันถึงขึ้นเร็วตามกราฟเลยขึ้นเป็นฟีดขึ้นไปเลยแต่ถ้าเป็นอ่า อ่าไม่มีไนโตรมันจะตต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 ไปสังเกตดูก่อน นะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สาม มันจะเบาลึกไม่ได้ เบาลึกไม่ดีโทษทีอย่าใช้คำว่าไม่ได้เบาลึกไม่ดี เช่นคุณเร่งร้อยแล้วคุณผ่อนลงมาหา เดินเบาอย่างรวดเร็วเลยแป๊ดพูดมาเลย มันก็จะเดินเบาได้ไม่ดี เพราะอุณหภูมิรักษาไม่ได้อย่างที่ผมอ้างอิงเสมอมันรักษาอุณหภูมิไม่ได้รักษาอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ไม่ได้มันก็มีเปอร์เซ็นต์ดับขึ้น ทีนี้ใช้อย่างไร ถ้าน้ำมันที่ไม่มีไนโตรสมาชิกใช้แบบไหนครับ อ้าวฟังดีๆนะครับ อย่าเข้าใจผมผิดนะ ผมไม่ได้บอกว่าน้ำมันที่ไม่มีไนโตรมันไม่ดี นะครับ ใช้แบบไหนก็เลือกเครื่องบินที่มันล่อนไงครับ เช่น trainer Sporter หรืออะไรก็ได้ที่ มันล่อนง่าย ดับก็สามารถเอาลงถึงพื้นได้สบายๆ ถูกไหมฮะ หนึ่ง เลือกเครื่องบินที่ล่อน สอง วิธีการเล่นเล่นยังไงจะบอกให้ฟังครับ สมาชิกที่เล่น ไม่แนะนำให้เล่นใน สเกลนะครับ เพราะ มันดับง่าย แล้วคราวนี้เวลาเรากระชากคันเร่งเนี่ยมันจะมีสะดุดต๊ดต๊ดซึ่งบางทีมันไม่ตอบสนองการใช้งานของเรา ไม่ได้บอกว่าไนโตรมันไม่มีแล้วมันไม่ดี ย้ำนะครับ แค่มันจะมีสะดุดแต่ ถ้าตั้งคำถามง่ายๆครับ ถ้าอยากจะ ถ้าอยากถ้ามันสะดุดอะสมาชิก ก็สมาชิกก็ต้องแลกกัน ก็เติมไนโตรไปหน่อยละกัน ช่วยมันหน่อย แค่นั้นเองครับ โอเคไหมฮะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือ พอมันไม่มีไนโตรปุ๊บเนี่ย ปัญหาของมันคือ อย่างที่ผมแจ้งไว้ตลอดนะครับ แจ้งไว้ตลอดก็คือว่ามันอาจจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยดับง่ายถูกไหมครับ อย่างที่บอก แล้วเวลาคุณเล่นคุณจะเล่นอย่างไร ก็คือ คุณจะต้องตอดคันเร่งทั้งไฟ เลี้ยงรอบมันมาตลอดทาง เช่น กำลังบินมาปุ๊บปุ๊บแปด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 เบิ้ลอะเบิ้ลเหมือนเหมือนกลุ่ม สาม ดี เล่นเลี้ยงรอบนั่นแหละครับ สังเกตดีๆครับ ต้องเลี้ยงรอบแบบนั้นมาตลอดทาง ซึ่ง ก็ผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่การนำไปใช้ไง ผมไม่ได้บอกว่าใส่สเกลไม่ได้ครับ ใส่ได้แต่เปอร์เซ็นต์ดับมันสูง ถูกไหมครับ เพราะเวลาเราเล่นสเกลเนี่ยผมอย่างผมเนี่ยผมดับเนี่ยผมดับลึก ผมดับตั้งแต่หัวยันปลายสนาม ผมไม่มีการคำว่าเติมเครื่องครับ เพราะฉะนั้น ผมก็ ให้ความสำคัญกับไนโตรเล็กน้อย ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะผมบินสเกล ถูกไหมครับ เปอร์เซ็นต์ดับมันสูง ก็ไม่รู้จะไปเสี่ยงกับการดับทำไม ถูกไหมครับ มันแค่นั้นเอง นะครับ พูดแล้วไม่ใช่บอกว่าน้ำมันที่ไม่มีไนโตรมีเทนผสมสี่ต่อหนึ่งอะไรเงี้ย มัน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 ไม่ดีนะครับ แล้วอีกเรื่องนึงเกือบลืมไป อย่าลืมนะครับว่าในส่วนผสมในส่วนหนึ่งของเรามันมีสารหล่อลื่นด้วย ถูกไหมครับ บางคนไม่มีไนโตรแต่ใช้ละหุ่ง บางคนไม่มีไนโตรแต่ใช้ synthetic อ่านะครับ เพราะฉะนั้น ละหุ่งเนี่ยต้องระวัง ผมบอกสมาชิกไว้ก่อน ไม่ใช่ว่ามันหล่อลื่นไม่ดีนะครับ คำว่าระวังคือหมายความว่าละหุ่งมันเผาไหม้ไม่ได้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ พอมันเผาไหม้ไม่ได้ มันจะ ทำให้ สารหล่อลื่นอ่ะมันต้องการให้มันเย็นอ่ะ แอลกอฮอล์เรามันเย็นอยู่แล้วแล้วมันสารหล่อลื่นมันเหนียวเหนียวอ่ะมันทำให้ลูกสูบเราเคลื่อนตัวช้าลงไปด้วย ถูกไหมครับมันก็จะเหวี่ยงช้าลงไปอีกถ้าไม่มีไนโตรมันก็ยิ่งลำบากอีกเห็นไหมครับแต่ synthetic มันเผาไหม้ได้ นี่คือข้อดีนะไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ได้มามาดูถูกไอ้และละหุ่งนะครับ เข้าใจไหมครับไม่ได้ดูถูกละหุ่งนะผมใช้มาหมดแล้วผมบอกเลย ผมใช้มาหมดครับละหุ่งทุกประเภทที่มีในในประเทศไทยผมใช้มาหมดแล้ว แต่มันก็จะมีจุดเสียอยู่ อ่าแต่ที่พูดมาทั้งหมด มันก็มีในเรื่องของราคามาเป็นโจทย์อยู่ดี โอเคไหมครับ ผม ยังบอกสมาชิกไงครับว่ามันไม่มีอะไร perfect เวลาเราคุยกันเรื่องน้ำมันเนี่ยเราต้องพูดด้วยหลักการแล้วเรานำมานั่งคุยกัน ไม่ได้บอกว่า เอะอะก็จะมาบอกว่าประหยัด ผมว่ามันใช่ครับ ถ้าคุยกันเรื่องประหยัด synthetic ลิตรละหกร้อยอ้าวไนโตรดีกว่าไม่เกี่ยว synthetic ไนโตรลิตรละหกร้อยบาท คุณไม่มีน้ำมันที่ไม่มีไนโตรมันมันก็ไม่ได้ใส่ ถูกไหมครับแล้วคำถามกลับไปถามว่า ผมจะทำยังไงให้มันถูกกว่าคุณน่ะ มันคุยกันไม่ได้ ถูกไหมครับผมพูดแบบนี้ไม่ได้เป็นการพูดดูถูกละหุ่งหรืออะไรที่ไม่มีไนโตรนะผมย้ำเสมอ ผมอยากให้ ความจริงอ่ะมันคือ ความจริงมันเป็นแบบเนี้ยแต่คำคำถามคือประเด็นคือว่าสมาชิกจะเอานำไปใช้แบบไหนแค่นั้นเอง นะครับโจทย์นี้มันสำคัญลองไปดูได้ครับ น้ำมันสี่ต่อหนึ่งทำไมมันถึงดับง่ายก็จากที่ผมอ้างอิงไว้ตลอดทุกอย่างมีเหตุมีผลครับแต่ถ้ามาคุยเรื่องของราคา มีไนโตรมันแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งอยู่แล้ว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันเนี่ยเราอย่าเอาเรื่องของราคามาเป็นที่ตั้ง ถูกไหมฮะเราต้องเอา เขาเรียกว่าไงเอาความสำคัญของการใช้งานเป็นที่ตั้งสิ แล้วคุณจะไม่ใช้ไนโตรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คุณก็ตอดคันเร่งหน่อยแล้วกัน อ่านะครับมันแค่นั้นเอง ถูกไหมครับ เราเอาความจริงมาพูดครับผมเอาความจริงมาพูดผมไม่ได้บอกว่าอะไรดีหรือไม่ดี ผมก็ใช้แล้วละหุงเนี่ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของละหุงนะครับ คือมันเหนียวมันตังเม เครื่องบินผมมันเยอะอะสมาชิกแล้วบินไม่ทันนะครับบอกตรงๆเลยมันบินไม่ทัน ก็ สมาชิกก็รู้อ่ะหกเดือนก็เริ่มเหนียวแล้วแล้วก็ต้องถอดเครื่องมาล้าง คำถามคือมีสิบกว่าเครื่องต้องถอดตลอดอย่างเงี้ยมัน เครื่องมันขี้เกียจถอดนะแค่นั้นเองแต่ถ้าสมาชิกขยันถอดก็ไม่ว่ากันนะก็แล้วแต่เอาสะดวกกันอย่างไงที่ผมบอก ทุกอย่างนะครับมีดี มีด้อย มีแพง มีถูกปะปนกันอยู่ไม่มีอะไร perfect ผมพูดเรื่องนี้ตลอดว่าไม่มีอะไร perfect ถ้ามันมีอะไร perfect ผมบอกเลยว่ามันไม่มีไนโตรไม่มีเบนซินไม่มีดีเซลหรอก สมาชิกจริงไหมครับอ่าพอคุยเรื่อง perfect ปุ๊บก็จะมาคุยเรื่องราคาอีกแน่มันก็คุยกันไม่จบ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ผมอยากให้สมาชิก นำสิ่งที่ผมพูดตรงนี้นำไปปรับใช้แค่นั้นเองครับ แล้วเครื่องบินท่านจะไม่ดับแล้วเครื่องบินท่านจะไม่ร่วง ถ้าคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างถูกทางตามที่ผมพูดมานะครับผมอ่ะถือว่าคลิปนี้เป็นความรู้นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนด่าไหมคลิปนี้ผมบอกเลยแต่ผมไม่กลัวโดนด่านะ ผมไม่กลัว นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีใครกล้ามาพูดแบบผมแล้วกัน ผมเอาความจริงมาพูด นะครับถ้าจะมีการมามาวิพากษ์วิจารณ์จริงๆเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันต้องบอกสมาชิกดีกว่า ผมไม่ได้กลัวการวิจารณ์นะครับผมบอกเลยผมไม่ได้กลัวการวิจารณ์แต่ผมกลัวว่า ผมสมาชิกไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วจะนำไปใช้ในทางที่ผิดคือนำไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอ่ะแล้วก็มาทะเลาะกันว่ามันแพงมันถูกอ่ะ เข้าใจไหมครับคือไม่อยากให้คิด อย่างนี้ นะครับเพราะอยากให้มันมี ข้อมูลที่มันชัดเจนมาอ้างอิงกันแบบนี้มันถึงว่าเอ้ยต้อมพูดจริงไหม อ่าคือถ้าถ้าผมพูดไม่จริงตรงไหนที่พูดไม่จริงบอกผมมาหน่อย นะครับถ้าตรงไหนที่ผมพูดถูก สมาชิกก็นำไปปรับใช้แค่นั้นเองครับ นะครับ เป็นประโยชน์แน่นะครับแต่จะโดนด่าหรือเปล่าไม่รู้จะโดนวิพากษ์วิจารณ์ขนาดไหนไม่รู้แต่ผมพูดเรื่องจริงครับ เอาความจริงมาพูด นะครับ แล้วก็ทิ้งความรู้เหล่านี้ไว้ให้คนรุ่นหลังมัน นะครับ เอาทิ้งไว้เยอะๆด้วยความรู้เหล่านี้นะครับตายไปก็ขนไปไม่ได้สักอย่าง นะครับไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม นะครับ ผมบอกเลยว่าผมอุทิศตัวให้กับเครื่องยนต์ไนโตไปทั้งชีวิตแล้วผมกล้าพูดอย่างนี้นะครับ ผมบอกอย่างนั้นแหละ นะครับ ผมว่า ผมว่าผมน่าจะ ผมว่าผมผมให้เทให้ไนโตหมดแล้วครับ นะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปจะมาพูดเรื่องของว่า เล่นไนโตต้องเล่นแบบไหนเครื่องประมาณไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาพูดกันด้วยจะมีอะไรอีกเยอะครับแต่ว่าช่วงนี้ร้อนมาก นะครับอ่ะ พอสมควรนะครับน่าจะยี่สิบนาทีได้นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube คนคลั่งบินนะครับรวมถึงเพจให้ความรู้ผมด้วยทุกๆช่องช่องทางที่ผมมีนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผม ถ้าวันนี้ผมพูดตรงไปอะไรไปก็ขออภัย นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาไปดูถูกกัน นำความจริงมาพูดกันครับแล้วเราก็นำไปปรับใช้เรายอมรับความจริงแค่นั้นเอง นะครับยกความจริงแล้วก็เราก็นำไปปรับใช้ครับให้มันเกิดประโยชน์กับเครื่องบินเราให้มากที่สุด นะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ